สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอบีทนะครับผม ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับ เครื่องเดิม เครื่องเดิมนะครับ ไม่เยิ้มนะครับ น้ำมันไม่เยิ้ม ชุดสีเดิมนะครับ แต่ว่าทำสีใหม่นะครับ ท่อเป็นท่อสูตรนะครับ โช้คหลังใหม่ ยางใหม่นะครับ ยางหน้าหลังใหม่นะครับ ระบบไฟออกนะครับ อ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เดินนิ่งเบาๆนะครับ สนใจติดต่อที่ Facebook ออสซิ่งทะลุฟอยนะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า แปด เก้า สี่ สอง หก นะครับผม จัดส่งทั่วประเทศครับ ขอบคุณครับผม อ่าแล้วดูไฟหน้าไฟหน้า อ่า โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ